สวัสดีค่ะ Welcome to Prince Nzm Mommy ทริปนี้ช่วงหน้าฝนเราเลยพาครอบครัวไปเที่ยวสุพรรณบุรี 2 วัน 1 คืน สำหรับ EP 3 นี้เราจะพาไปเช็คอินที่ร้านเสบียงนา เป็นร้านที่ตกแต่งได้สวยบรรยากาศดีมากตามพวกเราไปชมกันเลย
มาหาย่ามา เดินได้เดินมา
และนี่คือบรรยากาศที่ร้านเสบียงนานะ เย้ เย้ เจ้าไม่หันมาทางนี้ค่ะ เย้ ไปค่ะ เข้าไปโซนด้านใน โอ้ยวิวเขาดีมากอะบรรยากาศดีมากอะเดินเดินไม่ถึงโต๊ะอาหารสักทีนะ เพราะว่า วิวสวยมาก
มิจัง
สวยแบบ สวยเกินไปมาก ชอบอะชอบบรรยากาศแบบนี้นะถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็อยากได้ feel แบบธรรมชาติอะเนาะ อุ้ยน่ารักอะ เขาจัดร้านน่ารักจังเลยอะ เมนูพิเศษเดือนนี้นะ สลัดกุ้งทอดน่ากินเนาะ สวยมากอะทุกคน ใครมาแถวสุพรรณมาเลยนะ แนะนำเลยอะ เรื่องบรรยากาศอะคือแบบโคตรดี ระหว่างที่ไปทัวร์บรรยากาศภายในร้านมานะ นี่ค่ะ ตัวแทนหมู่บ้านของเรา ก็มาจองโต๊ะให้ เขามีสลัดกุ้งทอด recommend อ่ะป้าๆน่ากินจังเลย เมนูอาหารเขาแบบหลากหลายมากเยอะมากจ้ะ
แต่ปลาม้าไม่รู้อ่ะปลาม้า
บรรยากาศดีอ่ะสวยจังเลย
นี่ลูกอะไร
ไม่รู้จัก โอ้โห เอาไหมคะ มัน enjoy มากอะ โอ้โห ชอบเลยอะ เด็กกรี๊ดเลยอะ เด็กชอบมาก
อุ้ยเต่าเดินมาแล้วพี่ชังอุ้ยพี่ชังเรียกเต่าเต่าเดินมาหานี่
หุยเต่าตัวใหญ่มากเลยอะมิ เขามีบ้านกระต่ายด้วย อ้ายน้อง น้องขนปุกปุยน่ารักจังเลยอะ ดูดิขนปุกปุยน่ารักมาก โอ้ยมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ฮัลโหล มัมคะ
ครับโทรหาใครครับ
โทรหาป้า
โทรหาป้าเหรอ
ฮัลโหลเขาว่าไงคะ พี่ปิ้นมาถ่ายรูปกับป้าแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ยแป๊บนึงเนี่ยตะวันจะตกดินแล้ว
ว้าว
แม่ว่าลูกอันเตี้ยๆเห็นไหม
เดี๋ยวโปกหัวตัวเอง บรรยากาศยามเย็น โอ้ยสวยมาก สวยเกินไปมากอ่ะ <laughs> มาดูความโซนของเด็กบ้านนี้นะ โอ้โห โป๊กหัวแล้ว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เด็กซน โดนเลยหัวโป๊กเลย เอาหนีอีก หนีอีก เดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้นหนี
อันนี้จะเป็นสลัดกุ้งทอด
ว้าว
อันนี้จะเป็นแกงป่า
สีสันน่ากินเนาะ
แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม แล้วก็ผัดเผ็ดสามอย่าง
ผัดเห็ด3อย่างค่ะ
ข้าวมากินก่อน
อุ๊ย น่ารักเนาะ เก๋อะ อาหารเขาออกไวอยู่นะ ทุกคนดูกุ้งทอดซอสมะขามนะจ๊ะ โอ้ my god นี่คือจานหรืออะไรเอ่ย ใหญ่มาก ส่วนอันนี้ก็คือ3ชั้นทอดน้ำปลานะจ๊ะ ฉ่ำๆ ลุยค่ะ
เลยนะ
และตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะคะ เรามาพักที่ B2 อยู่ในเมืองสุพรรณนะ ตอนนี้เช็คอินเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขนของขึ้นไปบนห้อง พี่ปินทำอะไรคะ
มันช่วย
มัดเชือก แล้วนี่กระเป๋าใครอะคะ
กระเป๋ายา
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ห้องพักแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวจะพาทัวร์บรรยากาศภายในห้องพักนะว่ามีอะไรบ้าง เตียงก็จะประมาณนี้ทุกคน เนี่ย มีเตียงเด็กนอนได้ แล้วก็อันนี้เตียงใหญ่น่าจะเป็นเตียง king size เลยนะ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ กระจก บานสูง แล้วก็ห้องน้ำค่ะ เราจะเห็นเด็กกำลัง รีวิวการใช้อ่างล้างมือนะคะ นี่ค่ะ เด็กเขากำลังรีวิวการใช้อ่างล้างมือพ่อลูกนะคะ ส่วนพี่ปิ้นอยู่กับคุณย่า ก็โซน shower box เขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็โซนนี้ค่ะ มุมชากาแฟ ชาไม่มีค่ะ มีแต่กาแฟ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งราคานี้จะอยู่ที่ 990 บาท ไม่มีอาหารเช้าให้นะ แต่ว่าห้องกว้างมาก สบายเลยเด็ก ห้องกว้างสะอาดดูดี โซนล็อบบี้เขามีขาย มีร้านกาแฟด้วยนะ มีกาแฟขายด้วยกาแฟสดจ้ะ เลิศอ่ะ หิวหิวก็ลงไปสั่งกาแฟได้เลย
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ เช้านี้หนูมาหม่ำไข่กระทะอยู่ข้างๆกับโรงแรมที่พักเลย
เนี่ยนะโอเค แล้วสวัสดีทีนึง ไม่ต้องไปจุดของคนอื่นเขาอ่ะเธอนี่สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอให้หนูอยู่เย็น
พาเด็กๆมาไหว้พระ
ปะปริวารานิ ปาติไลยกัสสะ พุทธะ ปฏิมายกัสสะ
แอบดูป้าเสี่ยงเซียมซี <laughs> อ๋อปิ้นเขาเสี่ยงเซียมซี โอ้โห หลายใบเลยเหรอ <laughs> คุณปู่คุณย่าพาเด็กๆมาไหว้พระทำบุญ
ขอให้หนูอยู่เย็นเป็นสุข
ใส่
สุขภาพแข็งแรง
ทำบุญวันเกิดทุจ้าก่อนทุจ้า ทุจ้าเร็ว
เป็นเด็กดี
ทุจ้า
จ้า วาซาบิทุจ้า
ใส่เหรียญมาปิด
ติจีวรานิ
ซามิ
ไม่จัง
ปิ้นนี่น้องมาแข่งกันใครลูกสูงก่อนแข่งกันใครสูงกว่ากันแล้วใครสูงกว่ากันโอ้ยใครสูงพี่ปิ้นสูงกว่า
อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ตัวละครสำคัญในเรื่องขุนช้างขุนแผน นางพิมพิลาไลย นางสายทอง นางลาวทอง นางบัวคลี่ นางแก้วกิริยา ว้าว
เราทอง เราทองดัดฟันเนี่ย
งดงามมากค่ะ โอ้สวยมาก สวยมาก
เดี๋ยวมาดูที่แบบไม้อ่ะ
อันนี้จะเป็น แต่งงานขุนช้างกับนางวันทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือพลายแก้วได้เป็นขุนแผนนะคะ ภาพนี้ ภาพนี้ก็คือกำเนิดกุมารทองบุตรนางบัวคลี่ ขุนแผนตีดาบฟ้าฟื้น รวยพลิกฟ้าดินโอ้ สวยมาก อันนี้คือแกะสลักสวยงามมาก เรามาไหว้พระที่วัดป่าเลไลกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรกันต่อนะทุกคน และจุดต่อมานะคะ เรามาที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากวัดป่าเลไลประมาณ 4 นาทีอยู่ใกล้กันเลย มาถึงเลยก็เจอไอติมของโปรด รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ จ่ายตังค์พี่ก่อน ไปไหนแล้วลูกนะ อ๋อได้ค่ะ เฮ้เฮ้อวด เย้ บ๊ายบาย อารมณ์ดีแล้ว พี่ปิ๊นอารมณ์ดีแล้วได้ไอติม ไปค่ะ เข้าไปทัวร์ภายในพิพิธภัณฑ์ เป็นหมู่บ้าน อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณข้าวราดแกง ลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม ก็มีของขายเยอะมากเลยเนี่ย ทริปนี้ย่าน่าจะถูกใจนะที่เนี่ย <laughs> มุมถ่ายรูปสวยเยอะนะ
ร้อนละเริ่มร้อน
พา
เริ่มพาไปหาเพื่อนดีกว่า
ปู่ย่าตายายมาเที่ยวที่นี่ได้นะ ที่ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ของกินก็เยอะ มาถ่ายรูปกันค่ะ ไปทัวร์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณกันต่อนะจ๊ะ มังกรพ่นน้ำใหญ่จัง ตัวใหญ่เบ้อเร่อ เขาจำลองมาจากวัดเส้าหลิน พี่ปินจะพาเข้าไปทัวร์นะคะ โห ข้างในอลังการสวยมาก มีน้ำตกสวยมาก น้ำตกจำลองปิ้น ถึงแล้วจ้า ร้านกาแฟเมืองเหน่อ เขาแต่งร้านน่ารักจังเลยเนี่ย สไตล์บาหลีสุด นี่นะคะ เรามาอยู่บ้านแฝด น่ารักเลยเนาะ เขามีเป็นแบบบ้านซุ้มใครซุ้มมันเลยนะ
เขามีให้เลือกว่าจะนั่งคาเฟ่หรือว่าร้านอาหาร
อ๋อ แกงปลาย่างใบตำลึงนะจ๊ะ ทะเลถังจ้า ว้าว ไข่เจียวปู พาทัวร์บรรยากาศภายในร้านนะคะ โอ้ย สวยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมาก มาก มากแบบมากเสียงสูง มันก็มีบันไดขึ้นไปนะ จุดเช็คอิน เดี๋ยวดูทาง โอ้หวาดเสียว โอ้ my god สูงมากค่ะ อู้ บรรยากาศข้างล่าง โซนที่นั่งคาเฟ่ ส่วนฉันอยู่ด้านบนนะคะ
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
วิวสวยมาก
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I